ครับสวัสดีครับมาที่ตลาดโต้รุ่งทุ่งศรีเมือง พอดี my friend น้องรักมาหา ถ่ายได้เนาะ ได้ไม่เป็นไร YouTube มาสวัสดีหน่อยวะมากินข้าว กับผู้บ่าวสเดิบเฮิบอร่อยไหมครับ เดี๋ยวซดดูหน่อย ตลาดโต้รุ่งทุ่งศรีเมืองครับบรรยากาศ ร้านนี้จะให้ผักเยอะมากดูน่ากินมาก ไงรสชาติ แซ่บ อร่อย ไม่เอาข้าวเนี่ย
แม่
เอาละครับ เอาไหม อร่อยต้ม ลาบเป็นไงครับ
เจ็บเลย
งานชิมให้ดูนะ
หวานเจี๊ยบเลย
ต้องนี่ผักตาม โจงมาลองออกคลิป อร่อย อันนี้ลาบเนื้อเดี๋ยว อิ่มลาบเนื้อ ก็จะเป็นร้าน โต้งลาบโต้รุ่ง เนาะ เดี๋ยวชิมหน่อย แล้วออกขม ชอบไหมผม
พี่บอกเขาขม
ฮะ
พี่บอกเขาขม
ของเราไม่ค่อยชอบขมหรอกเราสุรินทร์บุรีรัมย์ อันนี้ออกขมหน่อยลาบ อิ่มแล้วกลับไปนอนเนาะ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย
หวานเจี๊ยบ
จากหัวหน้าคิงชลประทาน ผมอำลำ เซ็นทราลูกศิษย์ก็ทำงานอยู่นั่นแหละว่าจะไปอยู่ กิน ทำงานอยู่ห้องอาหาร ลูกศิษย์โรงแรมนี่แหละ
เป็นตลาด
อาชีวะ
เป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ ทั้งผู้ชายผู้หญิง ทั่วประเทศแหละทำงาน เนี่ยว่าจะไป เขาบอกว่าให้ไปกินที่เจนทารานเนี่ย อร่อยครับ
ลาพฤหัส
มีกระเจี๊ยบ
อ๋อพี่ มามันยศด้วยกันไม่เหมือนกัน ปีนี้ก็ต้องไปทำนั่นทำนี่นิดนึงเพราะว่า มีรับของแรง
อร่อยฮะ เอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือให้ผักเยอะฮะในผักหลากหลายมีตั้งแต่มะระ กระเจี๊ยบ ผัก พวก
แย่งคืนสองฝั่ง ก็ ดีใหญ่เลย
คือมีให้ดูอีกคำหนึ่งครับ
ผมสอนปัก เอาไปที่หมด มาอยู่นี่หกเขาว่า
เพื่อความ FC แวะมาได้ครับ ตลาดโต้รุ่งทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
แต่ก็ไปหาเอาอยู่ เอาไปใส่เขาอยู่ก็ปลูกปัก